หมอพัฒนสวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สุขภาพดีกับหมอพัฒนนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่หลายคนสงสัย และถามกันเข้ามาเยอะมาก นั่นก็คือความแตกต่างระหว่าง Probiotics Probiotics กับ Prebiotics Prebiotics ครับ สองคำนี้ฟังดูคล้ายกัน แต่จริงๆ แล้วต่างกัน และสำคัญมากๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันตั้งแต่ความหมาย แหล่งอาหารที่หาได้ในบ้านเรา คำแนะนำในการใช้ ไปจนถึงการเปรียบเทียบว่าตัวไหนอาจจะดีกว่ากันครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่โปรไบโอติกก่อนเลย โปรไบโอติกคือ จุลินทรีย์มีชีวิตครับ ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรีย หรือยีสต์ชนิดดี ที่เมื่อเราทานเข้าไปแล้วจะส่งผลดีต่อร่างกายของเรา ส่วนพรีไบโอติกคือใยอาหารชนิดพิเศษที่เป็นอาหาร ของเจ้าจุลินทรีย์ดีเหล่านี้นั่นเองครับ ต้องย้ำนะครับว่าไม่ใช่ใยอาหารทุกชนิด จะเป็นพรีไบโอติก แต่มันคืออาหารที่ช่วยให้แบคทีเรียดีๆ ในลำไส้ของเราเจริญเติบโตและทำงานได้ดียิ่งขึ้น สรุปง่ายๆ ก็คือโปรไบโอติกคือกองทัพจุลินทรีย์ดี ส่วนพรีไบโอติกคือเสบียงอาหารของกองทัพครับ แล้วมันทำงานต่างกันยังไง ทั้งสองอย่างมีประโยชน์ต่อลำไส้ของเราครับ โปรไบโอติกจะช่วยต่อต้านจุลินทรีย์ไม่ดี ช่วยลดภาวะลำไส้รั่ว leaky gut และปรับสมดุลระบบภูมิคุ้มกันผ่านตัวรับสัญญาณที่สำคัญมาก ๆ ที่เราเคยคุยกันไป แล้วคือ Toll-like receptor สี่ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ควบคุมภาวะลำไส้รั่ว นอกจากนี้โปรไบโอติกยังช่วยเรื่องการขับถ่ายและลดอาการไม่สบายท้องต่างๆ ได้ด้วย แต่ก็อาจจะไม่ได้มีผลโดดเด่นมากนักในเรื่องสุขภาพเชิงการเผาผลาญ เช่น การลดน้ำหนัก หรือลดระดับน้ำตาลในเลือด ในทางกลับกันพรีไบโอติกส์จะมีแต้มต่อในเรื่องนี้ครับ มีข้อมูลที่น่าสนใจมากว่าพรีไบโอติกสามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด และส่งผลดีต่อระบบเผาผลาญได้พรีไบโอติกส์ยังช่วยเพิ่มจำนวนแบคทีเรียดี ปรับสมดุลภูมิคุ้มกัน และที่สำคัญคือมันจะถูกย่อยโดยแบคทีเรียในลำไส้แล้วผลิตเป็น เชื้อเพลิงให้กับเซลล์ลำไส้ของเรา เชื้อเพลิงนี้เรียกว่ากรดไขมันสายสั้นครับ แต่ก็น่าแปลกที่ถึงแม้จะสร้างสารที่เป็นประโยชน์นี้พรีไบโอติกส์กลับไม่ค่อยเด่นในเรื่องการลดอาการไม่สบายท้องโดยตรงเท่าไหร่ แต่หมอมีข้อควรระวังอยู่อย่างหนึ่งครับ ถ้าคุณสงสัยว่าตัวเองอาจมีภาวะเชื้อราหรือยีสต์ในลำไส้เจริญเติบโตมากเกินไป Candida overgrowth การใช้โปรไบโอติกถือเป็นเรื่องที่ควรทำอย่างยิ่ง แต่จุดนี้แหละครับ ที่หมอคิดว่าเราควรพิจารณาเพิ่มพรีไบโอติกเข้าไปด้วย เพราะการจะปรับสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ สิ่งที่สำคัญที่สุดอาจจะเป็นการเสริมสร้างกองทัพแบคทีเรียดีให้แข็งแกร่งมากๆครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นจากประสบการณ์ทางคลินิกของหมอเองนะครับ ยังไม่มีงานวิจัยยืนยันชัดเจนอ๋อแล้วถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และส่งต่อให้คนที่คุณรักสักหนึ่งคนด้วยนะครับ โอเค มาถึงเรื่องแหล่งอาหารที่หาได้ง่ายๆในบ้านเรากันบ้าง อาหารที่มีโปรไบโอติกสูง ก็คืออาหารหมักดองต่างๆครับ เช่น โยเกิร์ต นมเปรี้ยว คอมบูชา คอมบูชา ข้าวหมัก และที่คนไทยคุ้นเคยกันดีอย่าง กิมจิ และผักดองต่างๆ ซึ่งจริงๆ แล้ว กิมจิกับผักดองนี่ถือว่าได้ทั้งโปรไบโอติก และพรีไบโอติกสไปในตัวเลยนะครับ เรียกว่าคุ้มสองต่อ สำหรับปริมาณที่แนะนำนั้นยังไม่มีข้อสรุปตายตัว แต่การทานวันละ หนึ่ง หน่วยบริโภค เช่น โยเกิร์ต หนึ่ง ถ้วย ก็เพียงพอและมีงานวิจัยยืนยัน แล้วว่าส่งผลดีต่อสุขภาพครับ ส่วนแหล่งอาหารของพรีไบโอติกก็จะอยู่ในผัก ผลไม้ ธัญพืช ถั่วต่างๆ ครับ เรื่องปริมาณก็ยังไม่มีข้อสรุปเช่นกัน แต่หมอไปเจองานวิจัยที่น่าสนใจฉบับหนึ่งปี สองพันยี่สิบสาม เขาให้ผู้เข้าร่วมทดลองทานอาหารที่อุดมด้วยพรีไบโอติก เจ็ด ส่วนต่อวัน พบว่าช่วยให้อารมณ์ดีขึ้น ลดความวิตกกังวล ความเครียด และช่วยเรื่องการนอนหลับได้ดีขึ้นด้วย ดังนั้นการตั้งเป้าทานอาหารกลุ่มนี้ให้ได้ เจ็ด ส่วนต่อวันก็น่าจะเป็นเป้าหมายที่ดีครับ ถ้าเราทานข้าว สาม มื้อก็เท่ากับมื้อละ สอง ถึง สาม ส่วนนั่นเอง หรือตั้งเป้าให้ได้รับใยอาหารรวมทั้งหมด สอง ห้า สาม ศูนย์ กรัมต่อวันก็ได้ครับ หมอมีลิสต์ตัวอย่างผักผลไม้ในบ้านเรามาให้ดูเปรียบเทียบกันด้วยครับ ผลไม้ที่มีใยอาหารสูง พรีไบโอติกเยอะ ฝรั่ง แก้วมังกร ซาวรส อะโวคาโด แอปเปิล ชมพู่ ผลไม้ที่มีใยอาหารน้อยลงมา แตงโม กล้วย มะม่วงสุก มะละกอ สับปะรด ผักที่มีใยอาหารสูง พรีไบโอติกเยอะ ถั่วพู ชะอม บรอกโคลี มันเทศ ถั่วฝักยาว มะระ ผักที่มีใยอาหารน้อยลงมา แตงกวา ผักกาดหอม เห็ด พริกหยวก มะเขือเทศ ย้ำอีกครั้งนะครับว่า ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเลิกทานกลุ่มที่มีใยอาหารน้อยนะครับ แต่นี่เป็นแนวทางให้เราพยายามเลือกทานกลุ่มที่มีใยอาหารสูงให้มากขึ้นในแต่ละวัน ทีนี้มาถึงหัวข้อที่สำคัญมาก คือแนวทางการใช้ครับ จากประสบการณ์ของหมอเอง สมัยก่อนพอเจออะไรใหม่ๆ ก็จะตื่นเต้น คิดว่ามันต้องช่วยทุกคนได้แน่ๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารคีโต โลคาร์บ หรือพวกโปรไบโอติกนี่แหละครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เราจะเห็นว่าแทบทุกวิธีจะได้ผลกับบางคน ไม่ได้ผลกับบางคน หรือแม้กระทั่งทำให้อาการของบางคนแย่ลง ก็มี ดังนั้น หลักการง่ายๆ ก็คือให้เปลี่ยนทีละอย่างครับ ใยอาหารสูง พรีไบโอติกกับ อาจจะดีกับบางคน แต่ก็อาจจะทำให้อาการแย่ลงในคนที่มีระบบย่อยอาหารที่ไวต่อสิ่งกระตุ้น อาหารหมักดอง โปรไบโอติก ก็เช่นเดียวกัน อาจจะทำให้อาการของบางคนกำเริบได้ วิธีแก้ปัญหาง่ายมากครับ ลองเปลี่ยนทีละอย่าง สมมุติว่าคุณจะลองเพิ่มการทานอาหารหมักดองเพื่อรับโปรไบโอติก ก็ให้ลองทำแบบนั้นอย่างเดียวประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ แล้วประเมินผลดู ถ้ามันใช่สำหรับลำไส้ของคุณ คุณจะรู้สึกดีขึ้นโดยรวมเองครับ ในทางกลับกัน คุณอาจจะลองเพิ่มการทานผักผลไม้ที่มีพรีไบโอติกสูงอย่างเดียวเป็นเวลา หนึ่ง สัปดาห์ แล้วประเมินผลดู ถ้ามันใช่ คุณก็จะรู้สึกดีขึ้นเหมือนกัน อาการที่บ่งบอกว่าไม่ถูกกัน ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะท้องผูก บางคนท้องเสีย บางคนอาจจะนอนไม่หลับ หรือบางคนอาจจะมีน้ำมูกไหลก็ได้ สิ่งสำคัญคือ ช่วงเวลาที่อาการเกิดขึ้นหลังจากที่เราเปลี่ยนแปลงการกินครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมการเปลี่ยนทีละอย่างแล้วคอยสังเกตตัวเองถึงสำคัญที่สุด แล้วถ้าเป็นอาหารเสริมล่ะ โปรไบโอติก มักจะแบ่งเป็น สาม กลุ่มหลักๆ คือ หนึ่ง กลุ่มที่ผสมสายพันธุ์แลคโตบาซิลัส แลคโตบาซิลุส กับบิฟิโดแบคทีเรียม บิฟิโดแบคทีเรียม สอง กลุ่มที่เป็นยีสต์ชนิดดี เช่น Saccharomyces boulardii Saccharomyces boulardii และ สาม กลุ่มที่มาจากดิน soil base เช่น สายพันธุ์บาซิลัส บาซิลุส เราสามารถเริ่มจากกลุ่มไหนก็ได้ครับ โดยปกติจะแนะนำให้ทานต่อเนื่อง สอง ถึง สาม เดือนเพื่อประเมินผลเบื้องต้น พรีไบโอติก ชนิดที่พบบ่อยในอาหารเสริมคือ อินูลิน อินูลิน resistant starch F O S โกส และ P H J ซึ่งสูตรส่วนใหญ่มักจะผสมหลายๆ ชนิดเข้าด้วยกัน ซึ่งหมอคิดว่าเป็นวิธีที่ดีครับ เพราะในธรรมชาติเราก็จะได้รับพรีไบโอติกที่หลากหลายอยู่แล้ว เรื่องโดสสำคัญมากครับ งานวิจัยส่วนใหญ่ใช้โดสระหว่าง ห้า หนึ่ง ห้า กรัมต่อวัน แต่มีงานทบทวนวารณกรรมปี สองพันสิบสาม พบว่าในคนที่มีระบบย่อยอาหารที่ไวต่อสิ่งกระตุ้น การใช้โดสแค่ สาม ถึง ห้า กรัมต่อวัน ก็เห็นผลแล้ว และไม่สูงพอที่จะกระตุ้นให้เกิดอาการไม่สบายท้องครับ ดังนั้นถ้าคุณเป็นคนท้องอืดง่าย ปวดท้อง หรือมีกรดไหลย้อนบ่อยๆ อย่าเพิ่งเริ่มที่โดสสูงๆนะครับ ให้เริ่มจากน้อยๆก่อนแล้วค่อยๆเพิ่มจะดีกว่า การมีแก๊สหรือผายลมเล็กน้อย ในช่วงแรกที่เริ่มทาน หรือเพิ่มโดสพรีไบโอติกถือเป็นเรื่องปกติ ถ้าอาการมีแค่นั้นและไม่ปวดท้อง ก็ให้เวลาร่างกายปรับตัวสัก สอง ถึง สาม วันถึง หนึ่ง สัปดาห์ครับ คุณอาจเคยได้ยินคำว่า ซินไบโอติก ซึ่งก็คือผลิตภัณฑ์ที่รวมทั้งโปรไบโอติกและพรีไบโอติกไว้ในตัวเดียว ก็ใช้ได้ดีครับ แต่ส่วนตัวหมอชอบที่จะใช้แยกกันมากกว่า เพราะเราจะสามารถปรับเพิ่มลดโดสของพรีไบโอติกได้ง่ายกว่า โดยเฉพาะกับคนที่มีลำไส้ไว สุดท้ายครับ ศึกตัดสินระหว่างโปรไบโอติกเซอร์ versus พรีไบโอติกเซอร์ตัวไหนดีกว่ากัน หมอไปเจองานวิจัยที่น่าสนใจมากในวารสารเซลล์ปี ส สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เขาเปรียบเทียบระหว่างกลุ่มที่ทานอาหารใยอาหารสูง พรีไบโอติกสูง กับกลุ่มที่ทานอาหารหมักดองสูง โปรไบโอติกสูง วันละ หก ส่วน ผลปรากฏว่า กลุ่มที่ทานอาหารหมักดองมีประสิทธิภาพเหนือกว่า ในการเพิ่มความหลากหลายของจุลินทรีย์ในลำไส้ และลดระดับการอักเสบในร่างกายได้ดีกว่าครับ เมื่อเทียบกับข้อมูลการวิเคราะห์อภิมาน ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่พบว่าการให้พรีไบโอติกส์ในผู้ที่มีอาการลำไส้แปรปรวน ไอ บี เอส นั้นไม่ค่อยเห็นประโยชน์ชัดเจนนัก นี่จึงเป็นเหตุผลที่หมอมักจะเอนเอียงไปทางโปรไบโอติกส์มากกว่าเล็กน้อยครับ โดยสรุปนะครับ โปรไบโอติกคือจุลินทรีย์ดี พรีไบโอติกคืออาหารของมัน ทั้งสองอย่างมีประโยชน์และมีความสำคัญ แต่ก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนเสมอไป ดังนั้นลองใช้วิธีทดลองง่ายๆ ที่เราคุยกันไปนะครับ และถ้าให้เลือก เราอาจจะบอกได้ว่าโปรไบโอติกดูเหมือนจะมีภาษีดีกว่าอยู่นิดหน่อยครับ หวังว่าข้อมูลวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ มีคำถามหรือความเห็นอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ